สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Chaiyapomi อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะพาไปวัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระพุทธรูป อยู่ที่ในพระธาตุอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นพระธาตุนะคะ สำหรับพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะคะ อาจจะต้องขับรถจากตัวเมือง Chaiyapomi ไกลออกไปสักหน่อยนะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตรเนาะ แต่ว่าเรียกว่าคุ้มจริงๆค่ะ เดิมนะคะวัดนี้เนี่ยมีชื่อวัดแดนคงคาวนาราม ก่อตั้งมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ภายหลังหลวงปู่บุญมาถาวโร ท่านมุ่งมั่นที่จะสร้างพระธาตุเพื่อเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านแถบนี้ค่ะ และก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่เป็นพระเกศาของพระพุทธเจ้าจากอินเดีย มาบรรจุไว้ในพระธาตุแห่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าพระธาตุนี่มีขนาดใหญ่มากๆเลย บางทีถ้าเราดูจากภาพนะคะ อาจจะนึกไม่ออกเนาะ ส้มจะบอกว่าพระธาตุเนี่ยค่ะ มีความสูงเนี่ย ว่ากันว่าสูงมากกว่า ยี่สิบห้า เมตรอีกค่ะ แล้วก็ศิลปะในการก่อสร้างนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอม แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่เราขับรถเข้ามานะคะ ก็ตะลึงในความงามเลยค่ะ เพราะว่าพระธาตุเนี่ย มีพระยืนประดิษฐานอยู่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือ เด่นเป็นสง่ามากๆเลยค่ะ นอกจากตัวพระธาตุนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆตอนคลิปจะจบเนาะ เรายังมีจุดที่สามารถสักการะได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรียกว่า Chaiyapomi นะคะ มีวัดสวยๆซ่อนตัวอยู่มากมายเลย แล้วก็มีศิลปะที่แตกต่างกันด้วยนะคะ บางที่อย่างบางที่ก็เป็นศิลปะแบบขอมเนาะ บางที่ก็จะเป็นพระธาตุที่ดูแบบเป็นล้านนาอย่างนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะออกเป็นศิลปะแบบขอมนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะคะ ที่จะเห็นสิ่งก่อสร้างของวัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีแห่งนี้ค่ะ อันนี้เราถ่ายมาหลายๆมุมนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นหลายๆมุมเพื่อ จินตนาการนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถ ชมบริเวณโดยรอบได้ ส่วนจุดนี้นะคะเราถ่ายมาแต่ส่วนยอดนะคะ ให้เห็นว่าส่วนยอดเนี่ยมีความแบบ สวยงามแล้วก็มีลักษณะแบบเหมือนพระธาตุพนมอะไรแบบนี้เลยค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ รูปนี้สวยมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตเล่าต่อนะคะว่า นอกจากนี้เนี่ยใกล้ๆตัวพระธาตุนะคะ ก็จะมีศาลา ก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นรูปเคารพของหลวงปู่บุญมาตั้งอยู่นะคะ สามารถไปสักการะได้ค่ะ วัดนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะว่าไกลตัวเมืองหน่อย แต่ว่าก็คุ้มค่าค่ะในการเดินทาง หรือว่าถ้าใครมีโอกาสอยู่ใกล้ๆก็แวะมาหรือว่าจัดรูทติ้งนะคะ ให้ผ่านมาแถวนี้ค่ะจะได้แวะมาชมความสวยงามของพระธาตุแล้วก็มากราบหลวงปู่บุญมาค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ คราวหน้าเราจะพาไปวัดไหนและก็จังหวัดไหนติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ